โอเคมาเริ่มตอนที่2โอเคละ ทีนี้เราก็ โอ้ ยิบ เอฟ ยู โอเค โอเคละเดี๋ยวเรานั้น จะไปเก็บที่เดิมจิ๊กกึก เรียบร้อย โอเค โอเค ติงนี่เลยรถขุด โอเค เย่ เย่ได้รถขุดมาแล้ว เอาอันนี้ ราคาถูกดิแฮ่ไม่ใช่ละ โอเค ก็จับเวลาไปนู่น โอเค ทุกคน ประจำตำแหน่ง การแข่งสร้างจะเริ่มขึ้นแล้วโอเคได้เลยได้เลย โอเคเริ่ม โซ โอ้ เฮ้ย จึกอะจุกจุกกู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 อะไรวะ โอ้ ยุบกระจก อะจึกอะโอเคจึบจึบจึบประมาณนี้จึกจึก รอมัน โอเคจึกโอเคนี่แหละฉันนี่แหละเหมือนสุดละ โอ้ยมันช่างยังไงวันเนี้ย โอ้ย มันช่างยังไงวะ เขียวน่าจะสร้างยากอยู่ มันจะปะหิว อ่ะ ยุบ หมดเวลาแล้ว0 วิแล้วหยุด ได้บอกเนี่ยวะไปละ มาของแดงไง ตะเดนงูลู เมียวเมียว เมียว นั่นน่ะนู่น CAT cat ใช้ได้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 โอ้โหเก่ง ชนอยู่เลยเก่งสุดโอ เค อันนี้ อะไรเนี่ย นี่นะจะกัก โอ้สุดยอดสุดยอดช่วยสุดยอดมาก ใจสุดยอดมากใช่สุดยอดอ่ะมาดูของฉันนี่ ไงล่ะ โอ้โห เย่ฉันที่หนึ่ง บ้าฉันที่หนึ่งต่างหากมานี่อะอะไรเย่ โอ้แม่เจ้า ไงล่ะ สวยปะล่ะ โอ้เขียวชนะ โอ้สุดยอดเย่เย่เย่ เย่ชนะปะตะปะเจียวปะตะปะตะ ไม่ได้รถกู จบ
Hey, thanks.